สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือหลายคนที่ดูคลิปเล่ารามเกียรติ์ไปก็คงรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครบางคนแถวๆนี้มาอีกแล้ว แต่ว่าก็ไหนๆก็ไหนๆคือเราเพิ่งไปทำ
อืม
challenge ในช่องคุณ Bosskerati มาค่ะเป็นการแข่งกันต่อ
ครับ
Nano Block คือเขามาคุย channel เราแล้วเขาเห็นว่าเราเนี่ยต่อ Nano Block กัน
อ่า อืมอืมอืม
ทีนี้เขาก็มั่นใจมากว่าเขาเนี่ยสามารถต่อได้แบบเร็วกว่าเราแบบเราต่อช้าคลิปยาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวไร้สาระ เขาก็เลยไป challenge ในช่องเขา
ใช่
ส่วนผลจะเป็นยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปนั้นนะคะ
ไปดูคลิปนั้นก่อนได้เลยครับยังอิ่มอยู่เลยเนี่ย
วันนี้ก็เลยมี round two
ราวทูนี่เป็นราวทู
ซึ่งเขามั่นใจมากว่าหลังจากที่เขามีประสบการณ์การต่อ Nano Block มาแล้วหนึ่งครั้ง
ใช่
ฝีมือเขาจะพัฒนาขึ้น
พร้อมละโอเคก็ตอนนี้มี Nanoblock ทั้งหมดเยอะมากอ่ะอันนี้เป็น2ตัวที่ไปต่อในช่องผมมานะครับเป็นปิกาจูกับลาปัสแล้ววันนี้เราจะมาต่อ pokemon เหมือนเดิม
โอเค pokemon เหมือนเดิมแล้วกันจะได้คล้ายๆเดิมหน่อย แต่ว่าเราจะเพิ่มเลเวลความยาก
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยเราต่อระดับ2โปเกบอล คราวนี้เขามั่นใจมากขึ้นเราก็เลยจะต่อระดับ3โปเกบอลด้วยกัน
สามโปเกบอลนะครับโอเคก็เดี๋ยวให้วิวต่อคาบิกอนเพราะว่าวิวอยากต่อคาบิกอนเมื่อกี้
เปล่าจริงๆคือสงสารเขาคราวที่แล้วเขาจบอนาถมาก
ถ้างั้นผมเอานี้แล้วกันนะ
เอ้ยนั้นง่ายไปนะมัน2โปเกบอลอย่ามาเนียนเอาวันนี้ไปมัน3โปเกบอลนี่แค่2อันนี้นะ อันนี้มีทั้งหมด220ชิ้นนะคะ ส่วนของคุณบอสมีแค่190ชิ้นเท่านั้นเขาจะยัง
จะบอกว่าทำไม
จะบอกว่าง่ายกว่าแล้วอย่ามานี่ต่อให้สุดๆ
โอ้เดี๋ยวก่อนแพ้ต้องทำอะไร
แพ้ทำอะไร
ผมไปอ่านคอมเมนต์มาอันหนึ่งในเพจ Point of View
คุณแอบเข้ามาดูเพจ Point of View
ใช่
แล้วคุณเจออะไร
ก็คือจริงๆใครที่ยังไม่รู้นะครับ Point of View มีเพจใน Facebook ซึ่งคนเล่นเยอะนะในเพจ Point of View อ่ะแปลกใจมากเลยนะครับทำไม YouTube ไม่ค่อยมีใครมาดู
นี่คืออะไร นี่คือการด่าดอกกล้อง
อ่ะก็ไปตาม Point of View ที่เพจ Facebook Point of View ได้นะครับ
แล้วคุณขึ้นต้นประโยคมาครึ่งประโยคว่าคุณไปดูเพจ
อ๋อจะพูดทำไมคือในเพจเนี่ยลูกเพจเขามาคอมเมนต์กันเยอะว่าพี่วิวเปิดเหม่งให้ดูหน่อยคือด้วยความที่วิวแบบทรงผมหน้าม้าอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นคนที่แพ้วันนี้ก็ต้องเปิดเหม่งแล้วกัน
Point of View แต่คุณเปิดอยู่แล้วอะ
<laughs> อย่างนี้แล้วกันถ้าผมแพ้เนี่ยจะให้วิวเซ็ตผมยังไงก็ได้เซ็ตผมแบบแปลกประหลาดยังไงก็ได้
ใช้อุปกรณ์เสริมได้ปะ
แบบแว็กเวิร์กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่โบเบอร์ยางมัดผมที่คาดผมอะไรเงี้ยได้ไหม
โอเค ก็ได้
<laughs> คือมั่นใจว่าจะชนะเหรอ
แต่ คิดว่าใครจะชนะนะครับกดไลค์ก่อนเลยแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างตอนนี้ก่อนเลยเดาว่าใครจะชนะใครจะแพ้
อ่ะกลับมาแล้วค่ะเริ่มได้
<laughs> เอาเร็วเลยโอเค
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแล้วมาเป็นคัตเตอร์เป็นใบมีดอย่างงี้คือไอ้บาดมือ
สักพักเฮ้ย ตัดโดนไอ้ instruction ไปเลยวะโห อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับคราวที่แล้วเลยอ่ะ
คือมันเยอะมาก
มันเยอะกว่า
ไม่เราจะไม่เปิดเหม่ง
วิวเพิ่ม challenge ครับเล่าวรรณคดีไปด้วยในขณะต่อไปด้วยจะได้เป็นชื่อคลิปไงว่าเล่าวรรณคดีเรื่องนี้ขณะต่อ Nano Block
เอาเรื่องอะไรดีคะ
เอาเรื่อง
นี่มีความมั่นใจในตัวเอง
มีเรื่องอะไรที่ยังไม่เคยเล่าบ้างในช่อง
แล้วเรื่องคุณ Bosskerati พยายามโกงตอนอยู่ในช่องตัวเอง
อ๋ออันนั้นไม่ใช่วรรณคดีครับ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาละ ชิ้นมันไม่พอ
พอ รู้จักสำนวนไทยไหมคะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
อ๋อทำไมอะฮะกลองมันไม่ดีครับ
ก็แบบ นี่แหละค่ะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองของแท้เลยนะคะ เฮ้ยเขาได้ฐานชั้นแรกแล้วอะ เฮ้ยอย่าโกงดิ
โกงอะไรอ่ะ
ชนแขนเนี่ยโอ๊ย ไหนคนที่บอกว่าจะชนะทริปเนี้ย
เฮ้ยไม่ได้นะจะปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้นะเพื่ออันนี้ผมทำเพื่อแฟนลูกเพจ Point of View เลยนะครับเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยแม้แต่น้อย
นอฟุงคาบิกอนเริ่มมาแล้วนะเห็นไหม
ไม่สนใจ
นางไม่สนใจนะคะความพยายามกดดันไม่สำเร็จ
ทำไมถึงเล่าวรรณคดีครับทำไมถึงตัดสินใจทำช่องนี้ขึ้นมา
โอ้นี่คือการสัมภาษณ์นะคะระหว่างที่ต่ออยู่ตอนปีประมาณปี2ปี3อ่านหนังสือหนักมากแล้วเครียด
ใช่ใช่ อุ้ยผมเคยเห็นรูปคุณวิวตอนปี2ปี3นะครับใครอยากดูก็ไป add Facebook ดูได้นะ
add เพจมานะคะ add เฟซบุ๊กส่วนตัว <laughs> พอเครียดเสร็จปุ๊บก็อ่านหนังสือคนเดียวเบื่อก็เลยเริ่มทวิตสรุปสิ่งที่ตัวเองอ่านหนังสือลงไปใน Twitter กะว่าเป็นเรียกว่าอะไรอะ account ที่เนิร์ดมากไม่น่าจะมีใครมา follow ปรากฏว่าคนชอบเพราะว่าเป็นพวกชอบมั่วกับบทเรียนเช่นเจอน.ม.ส.ก็ไม่เรียกน.ม.ส.ก็เรียกนม
น.ม.ส.คืออะไร
น.ม.ส.คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะเป็นกวีท่านหนึ่ง
แล้วเขาทำอะไรเขาถึงเจ๋ง
นี่คือเริ่มถามลึกเลยเสียสมาธิอย่างแรงเขาแต่งสามกรุงซึ่งเป็นวรรณคดีเรื่องสุดท้ายที่รับการยอมรับจากวรรณคดีสโมสร
ฮะ ฮะ มีกี่ subscriber ครับ
นี่มันเป็นวิธีของเขาใช่ไหมคะที่ทำให้เราไม่มีสมาธิในการต่อ Nanoblock
แตกต่างไงไหนเล่าให้ฟังสิ
เขามีวิธีการใช้ความเปรียบที่แปลกแต่งพวกนิลงนิราศหรือว่าแต่งพวกวรรณคดีแล้วเราชมสาวเนี่ยคนส่วนใหญ่ไปดูช่องบ่อยๆก็จะรู้ว่ามันมีขนบกวีอยู่ว่าให้แต่งแบบไล่ชมทีละส่วนตั้งแต่หน้าเหมือนพระจันทร์
หน้าเหมือนพระจันทร์คือหน้าปรุ
ไม่ใช่หน้ากลมเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญแล้วก็แบบว่ามีออร่าวิงวิงคิ้วโก่งเหมือนคันศรนู่นนี่นั่นอันเนี้ย
คิ้วเหมือนคันศรเหรอเพราะคิ้วต้องหยาบกร้านมาก
ตาเหมือนเนื้อทรายระแวงภัยด้วย
ตาเหมือนเนื้อทราย
ซึ่งเรายังไม่ได้เข้าเรื่องน.ม.ส.กันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้มันจะเป็นพวก traditional ที่ถ้าสมมติไปอ่านรามเกียรติ์ก็จะเจอแบบว่าพิษพักของพักจันทรพิษขนงกงงอนดังคันสอนศิลป์อะไรอย่างนี้น.ม.ส.ไม่ชอบน.ม.ส.เขียนไปเลยบอกว่าเขาชมกันมาเยอะแล้วสวยก็สวยอะขี้เกียจชมแล้วก็จบก็แนวอะเป็นเด็กแนวยุคนั้นเถอะว่างั้นเถอะ
คือ กวนตีนคนนึงอะ
อย่าใช้คำว่ากวนตีนกับท่านเลยเราจะโดนบางข้อหา
<laughs> ตายแล้วรู้เลยข้อหาอะไรอะ
แม้ว่าเราจะเรียกท่านนมบ่อยๆแต่เราก็ไม่เคยหยาบคายกับท่านนะ
อ๋อขอโทษครับ
ท่านเป็นบิดาสหกรณ์ไทยด้วยนะคือเป็นคนเริ่มเอานำสหกรณ์เข้ามาใช้ในเมืองไทยคนแรกถ้าสมมติว่าใครเคยเรียนตอนมัธยมก็สหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือยังไม่เล่าจบเรื่องช่องเลยว่าทำไมถึงทำช่อง
สไตล์วิวนะครับมันพูดไปเรื่อยๆใครที่ตามมาจากช่องผมนะครับก็ช่องวิวก็เป็นอย่างเงี้ย
นั่นแหละเอาเป็นว่าสรุปลงไปแล้วมันก็แบบว่าค่อนข้างภาษาฉวัดเฉวียนไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่คนก็เลยรีทวีตรัวๆพอรีทวีตเยอะก็เริ่มมีแบบบางทีก็อ่านวรรณคดีทั้งเรื่องคนเดียวก็เบื่อเริ่มเล่าทั้งเรื่องเลยในทวิตซึ่งทวิตเตอร์ถ้าใครเล่นนะคะก็จะรู้ว่ามันได้แค่140ตัวอักษรสถิติที่มากที่สุดคือเคยมีคนขอให้เล่าเรื่องบูเช็คเทียนเล่าติดกันประมาณเกือบ200ทวิตซึ่งมันทำให้คนติดตามยากแล้วบางทีคนก็มาขอเรื่องเดิมซ้ำว่าแบบพี่คะเล่าเรื่องนี้หน่อยซึ่งเล่าไปแล้วเมื่อ3วันก่อนอะไรเงี้ยจะให้ไปตามอ่านอะไรมันก็ไม่ค่อยโอเคก็เลยอ่ะโอเคมีคนยุให้อัดคลิปเลยแล้วก็เวลามีคนมาขอซ้ำก็ให้ส่งคลิปให้ก็เลยเริ่มมาจากตรงนั้น
นี่เป็นที่มานะครับ
ซึ่งทำให้เสียเวลาการต่อพุงคาบิกอนหนักมาก แอบดูเฮ้ยทำไมมีการเอาไปซ่อนไกลๆอ่ะกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก
ได้ข่าวว่าแม้ว่าคุณบอสจะทำ channel อ่านข่าวนะคะแล้วก็แปลตรงตัวจริงๆคุณเก่งภาษาอังกฤษมากคุณมีเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษยังไงบ้างคะบอกน้องๆใน channel นี้หน่อยน้องๆขอมานานแล้วว่าให้แบบสอนเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษ
ได้ ได้จริงๆแล้วนะครับผมเป็นคนที่กากภาษาอังกฤษมากเชื่อไหม
จริงเหรอ
ใช่แต่ก่อนกากมากแบบได้ซีได้ดีอ่ะคือคะแนนไม่ดีอ่ะ
ได้ดีก็ดีสิโตขึ้นมามีแต่คนบอกอยากให้ได้ดี
ได้คะแนนไม่ดีแต่ว่าแม่เนี่ยอยากให้เข้าจุฬามากนะครับแล้วช่วงนั้นน่ะใครที่จะเข้าจุฬาได้เนี่ยต้องสอบสิ่งที่เรียกว่า SAT
อ๋อคุณเรียนอินเตอร์
ใช่การที่จะสอบ SAT ได้เนี่ยมันต้องเก่งภาษาอังกฤษระดับหนึ่งนะครับก็เลยอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์แม่ง7เล่มรวดเลยทุกคำที่ไม่รู้ก็เปิดดิกครับ
เราท่องได้ทั้งเล่มเลยนะทำไมเราเป็นอย่างนี้สรุปคือคุณเก่งอังกฤษด้วยแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
ทำไมช่องที่บ้าแฮร์รี่มากๆแถวนี้ถึงอยู่ตรงนี้
นั่นสินะทำไมอ่ะ
อย่าเอาแขนมาชนกองของเรา
คาบิกอนมันเป็นตัวแล้วอะ
นอพุงมาแล้ว
เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง Snow White ก็ได้
Snow White เวอร์ชันดิสนีย์หรือเวอร์ชันที่แบบโหดร้ายของจริงอะไรเงี้ย
เอาเวอร์ชันของจริงเลยครับ
ถ้าใครตามพวกนิทานกริมเราบ่อยๆก็จะรู้ว่าพวกเนี้ยมันมีหลายเวอร์ชันเพราะมันเป็นนิทานพื้นบ้านเอาที่แบบจำได้คร่าวๆก่อนนะอย่าเอาไปอ้างอิงเพราะไม่ระบุว่าเวอร์ชันไหนมันก็จะมีหลายเวอร์ชันมีเวอร์ชันที่บอกว่า Snow White จริงๆแล้วแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยไม่ใช่แม่เลี้ยงเป็นแม่จริงๆเป็นแม่แท้ๆเลยที่ Snow White ไปเล่าว่าเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายแล้วก็หนีออกจากบ้านเนี่ยคือจริงๆ Snow White มันใจแตก
อ้าว
คือมันแบบว่าอยากไปหาเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยมันก็โดนแม่ห้ามไว้ด้วยความเป็นห่วงว่ามันอายุเพิ่งแบบ10กว่าๆเอง Snow White นี่เป็นเจ้าหญิง
10 กว่าเองเหรอ
Snow White นี่เป็นเจ้าหญิงที่เด็กมากนะแล้วมันก็แบบว่าบ้าเจ้าชายไงมันก็จะหนีออกจากบ้านมันก็จะแบบจะไปหาเจ้าชายไปคุยกับผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็แบบว่าเป็นห่วงก็เลยไม่ให้สโนไวท์ก็เลย
เฮ้ย คือแรดมาก
ไอ้ Snow White มันก็เลยไปเล่าว่าแม่เลี้ยงใจร้ายอะไรเงี้ยแล้วก็เวอร์ชั่นเก่าๆจริงๆเนี่ยพวกแอปเปิลอาบยาพิษมันจะไม่ใช่แอปเปิลจะเป็นแบบหวีอาบยาพิษอะไรเงี้ยจริงๆคือเป็นประมาณว่าแม่อยากให้ Snow White เรียบร้อยก็เลยหวีผมให้แล้วเจ๊แกก็ไม่ชอบอะไรประมาณเนี้ยเรื่องมันก็คล้ายๆกับเวอร์ชั่นที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันดีแหละแค่
เชี่ยไม่ไหวละ
มันถูกเล่าในมุมมองของแม่ไม่ใช่มุมมองของลูกคือถ้าเป็นฝั่ง
เริ่มใหม่เลยดีกว่า
Snow White เนี่ยมันคือมุมมองของลูกที่มองแม่ที่แบบมาห้ามทำนู่นทำนี่ไม่ให้ใจแตก
อ๋อ
แล้วหลังๆเขาก็รู้สึกว่าการที่แม่กับลูกปะทะกันเองมันดูโหดร้ายไปหน่อยก็เลย adapt ให้มันเป็นแม่เลี้ยง อันนี้อย่าอ้างอิงอะไรมากนะคะอ่านมาหลายปีมากแล้วแล้วจำได้คร่าวๆประมาณนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอยากฟังจริงเดี๋ยวทำคลิปใหม่คลิปหนึ่งให้แล้วขอไปอ่านละเอียดละเอียดก่อนเอาจริงแล้วเนี่ย
คือวิวแบบว่ามีประสบการณ์การต่อ Nanoblock แบบเยอะมากนะครับทุกคน
คือเราทนไม่ได้กับการเล่าข้อมูลมั่วๆของ channel เรา เราต้องมารื้อหนังสือนะคะ
อันหนึ่งที่ผมสงสัยและคนดูทุกคนอาจจะไม่รู้คือวิวเป็นคนที่อ่านหนังสือเร็วมาก
เร็วหรือเร็ว
เร็วมาก
เร็ว
เร็วออกเร็ว
โอ้โหเป็นวิชาการมากเลยอะ
ทำไม
ใครตามมาจากช่อง Bosskerati คงช็อก
ช็อกคือแบบอะไรอ่ะ
คือจริงๆคลิปอื่นเราไม่ได้วิชาการขนาดนี้นะคะนี่เราวิชาการขนาดนี้เพราะเรากำลังต่อให้
เฮ้ยแต่
Bosskerati อยู่
เราชอบนะวิชาการแม่งแบบมีความรู้ดีอ่ะ
ชอบให้เรานอกเรื่องใช่ไหม
ตายแล้วสีขาวแม่งหมดว่ะสีขาวแม่งหมดว่ะพวกอ๋อมันไม่ได้หมดกูตอบผิดเองนี่ว่ะ
อ่ะคุณบอสเป็นไงบ้างคะ
ตอบผิดแก้ใหม่รอบที่3แล้วครับ
นี่ต่อให้ขนาดเดินออกนอกกล้องไปคุยโทรศัพท์เลยนะคะอีกนิดนึงจะไปกวาดบ้านถูบ้าน
กวาดเลยเขาจะรู้หมดเลยว่าผมนี่เก่งมากกับการต่อ Nanoblock จริง
แล้วตอนแรกบอกอะไรนะคะวิวต่อช้าคลิปยาว
เธอไม่ต้องรีบดูดิยังไม่ถึงไหนเลยนี่มันได้ตัวแล้ว เล่าก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
ไม่ อย่าลื้อ เรามีอะไรจะแฉอะไรทุกคนจริงๆแล้วช่อง
อะไรนะฮะ
Bosskerati นะคะเขาบ่นทุกวันนะคะว่าเวลาเราเล่าวรรณคดีแล้วมันน่าเบื่อ
ใช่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 
ไม่น่าฟังเลยแต่ตอนนี้เขาพยายามให้เราเล่าเต็มที่เลย แล้วน่าจะพอรู้กันนะคะว่าทำไม
ใช่ เล่าหน่อยเล่าหน่อยอยากฟังวรรณคดีมากจุงแล้วเด็กอักษรที่จบมาก็ทำงานอะไรกันนะครับ
คำถามโลกแตกสำหรับเด็กอักษรน่าจะเด็กนิเทศด้วยใช่ไหม
ใช
คือ่จบมาทำอะไรจะเป็นสองคณะที่แบบโดนถามคือคุณบอสจบนิเทศจุฬานะคะรุ่นเดียวกัน
คือนิเทศเนี่ยมันก็ทำหนังทำอะไรได้แล้วทำอะไร
ก็จะมี 2แบบแบบแรกคือตอบไม่ได้บอกว่าไม่รู้กับอีกแบบนึงคือบอกว่าทำได้ทุกอย่างคืออักษรที่มันสอนการสื่อสารไง
จะเข้าอักษรนี่ต้องเป็นคนแบบไหนครับ
แบบไหนก็ได้เข้ามาเถอะถ้าชอบก็เข้ามาเรียนเขาบอกว่าเด็กอักษรเก่งภาษาไม่จริงนะคะมี
ที่นี่วิวเก่งภาษานะครับเก่งภาษาไทยครับเอาไปทำอะไรอะภาษาไทย
ก็สิ่งที่คุณพูดอยู่เป็นภาษาอะไรล่ะคะ
ภาษาไทยไงแต่ว่าผม
แล้วเวลาคุณพูดใน channel คุณเราลิ้นพันกันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะเช่นแบบว่าจะบอกว่าของหลุดมือก็บอกมือหลุดอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ
แล้วมัน แล้วมันคนก็เข้าใจนะ
คนเขาก็เข้าใจว่าแบบนี่แหละภาษาไทยไม่แข็งแรงเป็นยังไง
ตัวอย่างที่ไม่ดีของน้อง
เป็นคนทำสื่อแล้วภาษาไทยไม่แข็งแรงพิจารณาตัวเองหน่อยดิ
ๆนี่ด่าใช่ไหม
เปล่าพูดลอยๆแล้วอะไรอีกอะถามมาให้หมดตั้งสติอยู่กับใครริวตัวเองไหม
อีก เอ้ยเล่าเรื่องนี้ดีกว่า
อะอะไรอีก
เล่าเรื่องแก้วกับก้าง
แก้วกล้าตามมารถไฟ
ใช่
คือถ้าจำได้ก็แย่แล้วค่ะคุณเคยเรียนไหมเนี่ยแก้วกล้าเนี่ย
เคย
ทำไมแก่
อ้าว
ได้ข่าวอายุเท่ากันหลายคนอาจจะช็อกนะคะเห็นหน้าแบบว่าดูห่างกันร่วม10 ปีขนาดนี้จริงๆอายุเท่ากัน
ไม่ถึง
อ๋อ
หยุดก่อน
อย่าลื้อนะ
เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง
ต่อไปต่อไป
เล่าเรื่อง
อย่าหยุดต่อไป
พระเจ้า
เฮ้ยไม่เอาไม่ลื้อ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 ต่อยาก เดี๋ยวอย่าเพิ่งชวนคุยเยอะขอต่อขาอีกข้างเดียวจะเสร็จแล้วเนี่ย ขาอยู่ไหน นี่ไงข้างสุดท้ายเสร็จแล้ว
ไม่
เฮ้ย อะไรอะตัวเดียวอะ คือแค่จิ้มขาลงไปก็ชนะแล้วเนี่ย
นี่นะครับคือผลของการหลอกล่อ ดีใจมากเลยเนี่ย
เสร็จแล้ว
หลอกล่อจนสำเร็จ หลอกล่อให้เล่านิทาน ใครริว
มันเสร็จแล้วแต่มันไม่ทันขาข้างเดียวเท่านั้นน่ะ เนี่ยดูของหลอกล่อเนี่ยกองเต็มหน้าเลยเนี่ยทำไมมาทีไรชอบรื้อชั้นหนังสือไม่เข้าใจ
ตอนนี้รู้สึกว่าทำดีเพื่อกับแฟนเพจ Point of View มากๆโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทำโทษ Point of View กันภูมิใจมากเลยที่เป็นตัวโกงอะไรเนี้ยได้ครับเราจะเปิดเหม่งวิวกันนะครับ โอเคเราให้วิวเปิดเองดีกว่านะครับเพราะเป็นช่องของ Point of View นี่ทำเหมือนเป็นช่องตัวเองเลยอะ
คือเหมือนโดนยึดช่องไงก็
ต้องเปิดเป็นเวลา3วินาทีครับ1 2 3ชิงรีบแคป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 
1 2 3ไม่ทันแล้ว
แคปทันไหมใครแคปทันก็เอาไปโพสต์ในแฟนเพจ Point of View ด้วยนะครับเอารูปหน้าใหญ่ๆจะ Photoshop อะไรก็ได้ตามใจเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ like subscribe ทำอะไร
เดี๋ยวนี่ช่องใคร
อ้าวเอ้ยไม่ใช่ดีกว่า โอเค
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำนะคะกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนอกจากนี้นะคะวิวทำสติกเกอร์ไลน์ขายด้วยอย่าลืมไปซื้อนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไปกด subscribe ช่อง Bosskerati ด้วยครับ
เดี๋ยวเรื่องขายสติกเกอร์เราไม่จบ
อ๋อโอเค
จะดีใจมากๆเลยค่ะถ้าเกิดมีคนช่วยอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์แล้วถ้าเกิดอยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกด subscribe นะคะนอกจากนี้ด้านข้างๆปุ่ม subscribe เนี่ยมันมีกระดิ่งอันเล็กๆที่ถ้ากดแล้วเนี่ยเวลาอัพคลิปทุกครั้งมันจะเตือนเลยก็เป็นที่รู้กันว่า channel เราอัพคลิปไม่ค่อยบ่อยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดนะคะจะได้รู้ทันทีที่มีคลิปใหม่ค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ